ตัวนี้ผมผิดหวังมากกับเอนโซ เฟอร์นันเดสครับ พูดแบบหยาบๆเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับตัวนี้เสียดายเงินมากกับ100 กว่าล้าน ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ Chutp_.T อีกแล้วครับพบกับโปรเจกต์ที่หลายๆท่านรอคอยลอยคอนะฮะก็คือ The New Manchester United ของโค้ชมินกุทีโค้ชไทยแลนด์ของเรานะครับ ภาค 2 นะครับโอเคก็ นี่จะเป็นภาค 2 ของเป็นซีซั่น 2 ของซีรีส์ The New Manchester United แล้วนะฮะก็ซีรีส์นี้ผมจะไม่ทำตอนยาวแบบเหมือนซีซั่นแรกแล้วนะแบบว่าจะไม่ทำแบบ20นาทีอย่างนี้นะฮะจะทำให้มันดูง่ายขึ้นครับดูง่ายๆดูเฉพาะช็อตยิงอะไรอย่างนี้ตอนละประมาณ 10-20 นาทีสั้นๆง่ายๆสบายๆนะครับจะได้แบบว่าดูตอนกินข้าวจะได้ชิวๆหน่อยซึ่ง EP แรกเราจะมาแนะนำ squad ของเรานะครับทีมของเราเราจะโละใครบ้างอะไรยังไงนะฮะแนวคิดของผมนะฮะมาดูกัน EP นี้โอเคครับผมก็อย่างแรกเลยไปดู squad ของเรากันครับก็เหมือนกับซีซั่นที่แล้วนะเราได้ซื้อตัวนี้มานะครับลามอสกอนซาโลลามอสกองหน้าสายชักนะครับผมไม่ได้ชักในสนามนะคนนี้ ก็คืออันนี้ผมพูดเอาฮาเฉยนะแต่มันก็มีคลิปเฉาจริงนะครับผมก็เราได้ซื้อมามีกาบี้ครับจากบาร์เซโลนาฮะเจ้าชายกาบี้ของเราโอ้โหเล่นกับ ManU ในแมตช์ที่ผ่านมานี่คือแบบไอตัวนี้กวนจริงๆนะฮะกวนสุดตีนนะฮะแมตช์ที่ ManU เจอบาร์ซ่านะใครที่ได้ดูก็นั่นแหละฮะมันควรจริงมันสุดยอดจริงครับเป็นแบบพลังรุ่นใหม่เลย เด็กยุคใหม่จริงๆของบาร์ซ่านะ บาร์ซ่ายุคใหม่เลยก็ว่าได้แล้วก็มีจอสโก กาเวลครับตัวนี้ที่เราซื้อมานะแล้วมีแบ็กอลิสเตอร์จากไบรตันนะครับผมแล้วมีคิมมินแจด้วยนะที่เราซื้อมานะซื้อมาแบบค่อนข้างเยอะมากๆนะครับตอนนี้มีโชกิวซองครับที่เจ็บไปคนนี้เก่งมากๆนะครับเป็นสามารถไปดูได้นะความเก่งของเขาในซีซั่นแรกนะครับแล้วก็มีดาวรุ่งครับมีที่เราดันขึ้นมานะครับก็คือนี่ฮะเอลลิทีส ไอตัวนี้ผมชอบมากซึ่งผมได้มาจากอันนี้ของเราเลยเยาวชนของเราเลยนะครับในเกมนะก็อุ๊ยดีตัวนี้ดีเลยอ่ะแล้วดูทักษะครับ5ดาวครับ ผมขอเรียกว่าเขาคือ The New Drogba ได้ปะคือแบบมันเก่งมากๆครับยิงอะไรดีหมดเลยนะฮะคือดีตัวนี้ ว้าวเลยกันเลยทีเดียวเชียว มีกานาโชอยู่แล้วนะแล้วก็มีนี่ฮะรอสครับ ตัวนี้รอสนี่ดีเลยเป็นแบ็คดาวรุ่งยุคใหม่ที่ดีแต่ผมลืมดูไปทีมเรานี่ดาวรุ่งเยอะมากแต่เราปล่อยไงแล้วก็มีอันนี้จากเยาวชนของเราเหมือนกันครับคูมาโร่ครับ ตัวนี้ดีตัวนี้ดีฮะแล้วมีครับฟาตาบูอิซากูครับผมตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งยุคใหม่ที่ เก่งนะ เก่งๆครับวิ่งเร็วอะไรอย่างเงี้ยโฉบเฉี่ยวนะฮะ เล่นปีกได้กลางรุกก็ได้โอ้โหเยี่ยมเลยแล้วก็มีเอลคามุชครับ คือผมพยายามปั้นในพวกนี้แล้วเอามาขายนะพยายามเป็นอาแจกสาขา2อะไรเงี้ยฮะนี่ก็เป็นเฟอร์นันเดสครับอัลวาโรเฟอร์นันเดสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งแมนยูมีอยู่แล้วแต่ปล่อยยืมนะ ซึ่งผมว่า ซีซั่น2เนี่ยเรามาดูกันนะว่าเราจะเก็บไว้ดีหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะเก็บไว้แล้วก็มีไกเซโดครับตัวนี้ ซื้อมาค่อนข้างจะ เล่นก็กลางๆนะไม่ได้แบบโอเคอะไรขนาดนั้นนะครับก็ ถือว่ากลางๆนะแต่เงินเสริมทัพเราเยอะ แล้วก็มีนี่ครับตัวนี้ผมผิดหวังมากกับเอนโซเฟอร์นันเดสครับ พูดแบบหยาบๆเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับตัวนี้เสียดายเงินมากกับ100 กว่าล้านหรือเปล่าถึง80มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ซีดานอิกบาลครับ คือเราไปซีซั่นนี้เราจะพยายามดันเด็กปั้นในสโมสรของเรานะ มีไบยี่เฮ้ยแมนยูจริงๆก็มีไบยี่อยู่นะให้ยืมไงกับเตลเลสใช่ปะ แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องปล่อยขายครับบางคนดิอาโล ตัวนี้มันยิงได้อยู่นะแต่ผมไม่เคยเล่นจริงๆจังๆเลยครับเขาเล่นแต่ squad หลักนะ ก็แค่ squad หลักก็แทบจะทับกันตายแล้วครับ จริงเยอะมากๆโอเคฮะ เราจะไม่ change อะไรทั้งสิ้นเราจะไปขายกันก่อนนะฮะ เลือกขายนักเตะก่อนเลย แล้วผมคิดว่าผมไม่น่าจะซื้อใครนะ เพราะไม่ได้มีตัวที่แบบว่าอยากได้อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มีไมนูของแมนยูนี่แหละที่ผมอยากเล่นอยู่เหมือนกันคอบบี้ไมนูนะครับตัวของจริงเลย โอเคนักเตะที่เราจะโละออกไปดูกองหลังก่อนแล้วกันครับกองหลัง วีเต็ก ไอตัวนี้เนี่ย ผมว่าดีนะเก็บไว้ก่อนก็ดีครับแต่มันไม่มี option อะไรด้วยเห็นปะ คูมาโล อันนี้ดีกว่านะฮะ เฟอร์นันเดส อัลวาโรเฟอร์นันเดส ไอตัวนี้ผมเก็บไว้ใช้เลยดีกว่าครับ ซีซั่นนี้มันได้เฉิดแน่ เตเลสผมขออนุญาตขายเลยแล้วกันครับเพราะว่าเราแบบเยอะมากอ่ะมีเยอะมากแล้ว contract จะหมดแล้วด้วยครับ เหลือปีเดียว ทายเรลมาลาเซียอันนี้ rotation ได้ครับลูกชอได้ ลอสจริงๆผมอยากปล่อยเช่าก่อนนะลอสอะ แต่เราเพิ่งซื้อเขามานะเอาปล่อยเช่าแล้วกันมัน rotation มีเยอะมาก บายยี่ครับขายไปเลยครับตัวนี้ เมงกีผมเก็บไว้ดีกว่าเมงกี ถือว่าเป็นยุคใหม่ของแมนยูได้มินแจครับมินแจดี กาวิโอดีดาวรุ่งตัวนี้ซื้อมาคุ้มสุดๆครับวาราน คงต้องเก็บไว้อะครับตัวนี้สำคัญเลย มาร์ติเนสก็สำคัญมากๆอีธานแลด ตัวนี้ดีอยู่นะกราวแบบ อีธานกราวแบบ ตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะผมไม่เคยเล่นเลยเพราะว่าตั้งแต่ผมเข้ามาคุมสโมสรแมนยูนี้นะฮะก็ไม่ได้เล่นเลยตัวเนี้ย แต่ผมคิดว่าน่าจะปล่อยยืมไปก่อนปล่อยยืม ไกเซโด อยากขายนะแต่ว่าแบบว่าเพิ่งซื้อมันมาฮะ10 ล้านเองเราไปซื้อมันมา10 กว่าล้านว่า16ป่ะ โอ้โหตัวนี้ผมอยากขายมากครับ จริงๆกูยืมให้ปล่อยยืมแล้วกันครับ แม็กอลิสเตอร์ คนนี้ดีเลย คนนี้ดี ชาลีซาเวต ผมจะปั้นเป็น CDM นะก็โอเคครับ ซีดานอิกบาลตัวนี้ทั้งแบบว่า นอกเกมในเกม ไม่ได้รับโอกาสเลยครับ ผมสงสารเขาอยู่แต่เก็บไว้ก่อนครับเขาเป็นเด็ก เด็กปั้นสโมสรเราเลยเอลกามานุช ไม่มี option ให้ยืมด้วยเมดบี้ครับไปปล่อยยืมไปครับเมดบี้เอามีค่อนข้างเยอะนะครับ CM ฟาตาวูครับ loan ไปให้ยืมไปครับให้ยืมไป ซานโชเก็บไว้ครับ กาบี้ดีเก็บไว้โชเรติเล่ ให้ยืมไปครับผม เดียโล อายุ20มันก็น่าลองนะตัวนี้น่าลองครับน่าลองแต่ปีกก็เยอะจริงเราปั้นอันนี้ดีกว่ากานาโชดีกว่าครับเราปั้นกานาโชดีกว่าครับเดียโลก็คือเขาตัวเล็กอ่ะเป็นนักเตะที่ตัวเล็กมากครับตัวจริงในเกมนะเหมือนกันให้ยืมก่อนแล้วกันนะ พูลิซิชตัวนี้ซื้อมาเพราะว่ามีแบบว่าแฟนคลับมาคอมเมนต์บอกให้ซื้อนะตัวนี้ เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่แบบว่าดีมากๆฟอร์มดีมากอีธานแล้วไอตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันมี offer อยู่นะแต่ผมปิดรับ offer ไปแล้วครับ คือไม่ขายครับอันนี้ให้ยืมไป2 ปีมั้งนะครับอีลังกาไปก่อนให้ยืมไปก่อนอันนี้เหมือนจะกลับมาได้นะครับแต่ให้ยืมไปดีกว่าครับเพราะเรามีกองหน้าเยอะมากและนี่ผมอยากให้มันเล่นหน้านะแต่มันเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองกลางได้ด้วยนะฮีทครับเอลลี่ฮีทโอ้โหและอะไรล่ะคือแบบมันเล่นได้หมดเลยครับ มันเก่งมากครับตัวเนี้ยแต่ผมจะปั้นให้มันเป็น striker ไง จะปั้นให้มันพยายามมันได้ทุกตำแหน่งเลยครับเห็นปะ ทุกตำแหน่งในเกมรุกเกมรับได้หมดตัวนี้ดีมากโอเคก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับก็ให้ยืมให้อันนี้ก็ให้อะไรกันไปแต่ไปดู อันนี้กันหน่อยครับ Academy อายุ16 61นี่ดีมากนะดูดิ stat โอเคนะสูงด้วยฮะ ไม่สูงมากน้ำหนักโอเค ฝึกฝนต่อไปครับเผื่อได้กว่านี้อีก60กว่านี่น่าเล่นอยู่นะฮะ โอเค Training Day ครับผมไปเซตทีมหลักๆของผมก่อนดีกว่าฮะ ที่เราจะ ใช้กันนะก็เป็นชอนะตัวหลักเนาะ แล้ว rotation นะ ผมอยากให้เป็น อาวาโลนะผมอยากปั้นอาวาโลอ่ะพูดตรงๆนะแม็กอลิเตอร์ออกก่อนครับอาวาโลมา ชอสำรองไป วารานออก กาวิโอมาฮะ มินแจไป คือมันดีทุกตัวครับจริง ลอสมาลอสกาบี้ บูดิซิช นี่เรามีเยอะนักเตะครับเรามีเยอะมาก โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกัน โอเคไปดูกันครับว่ามีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะ pre-season ปะ เดี๋ยวเอานักเตะลงซ้อมมันครับ68 ล้านเหรอเราซื้อมาแบบเยอะมาก ไว้ก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากันเว้ย ทีมเราไม่ค่อยมีอะไรกับมาลาเซีย offer ครับ มาดริดจะซื้อว่ะ ถ้าได้สัก50 ล้านผมขายเลย ลองไหม ลองต่อ60 ล้านแล้วกันเรา มันเสนอมา38เนี่ยเรา มันไม่พอมั้งพี่ มันต้องแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ซัมดองกันหน่อยอ่ะ นักเตะผมก็เนาะมันไม่ธรรมดานะครับมันเก่งเว้ย ถ้าสนใจก็บอก อันนี้ยังไม่ถือว่าโอ้มันปัดเราเลย reject เลยครับ เอนโซตอนนี้อยู่เชลซีก็โอ้โห แพงที่สุดละกองกลาง ไม่เห็นมีอะไรดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยโชว์ของแหละโค้ชไม่ค่อยดีนะฮะโอเค ผมลองเสนอไปที่95 ล้านแล้วกัน ถ้ามึงสนใจมึงก็จ่ายไว้แค่นั้นแหละ แต่มันก็คงไม่มีใครสนใจอะครับมันก็ <laughs> มันแพงฮะ อย่างว่า เฟอร์นันเดสมาอีกแล้วครับบูโน่โอ้โห ลิเวอร์พูลจะซื้อ what the fuck ผมไม่ขายเว้ยให้กับทีมนี้ พูดตรงๆ แต่เคยขายอีกเหมือนจะขายอีกเส้นไปแล้วอะ แต่ผมยังไม่ขายครับผมไม่มีนักเตะแล้ว เปเรสครับข้อเสนอ รอเบิร์ตไอตัวนี้เราจะใช้นะ reject offer ไปครับมึงจะซื้อ18 ล้านเหรอเพื่อน คุยก่อนแล้วกัน ก็คือมันดีอ่ะมันดีอ่ะตัวเนี้ย ขอสัก20 25ได้ไหม เอาแพงด้วยดิโอ้โหมันจะเอา18อย่างเดียวเลยครับ ไม่ขายเว้ยกูขายแล้วจะเอาอะไรแดกนะตามจริง19 ล้านโอ้โหไม่ไหวครับพี่ราคาเนี้ย ไม่ได้จริงเขาหากันไม่ฟัดเลยอ่ะนักเตะคนเนี้ย22ไป จะเอาก็เอา ไม่เอาก็เรื่องมึง ตลาดยังอีกไกลครับตลาดแบบ ชิวๆอ่ะ เอนโซมาอีกแล้วครับเวสต์แฮมจะซื้อว่ะ ถ้าเราคุยได้นะ100 ล้านอ่ะขาย100 ล้าน เบนฟิก้ายังขายแพงเลย115วะ ดีอะไรกูขาย100 แลกไลท์ปะล่ะแลกไลท์ปะล่ะ ดีแคนไลท์อ่ะอยู่ไหนวะเนี่ย มันไม่มีแล้วเหรอดีแคนไลท์อ่ะ เด็กแคนไลท์ ไม่มีเลยครับให้แลกได้85ไปคนละครึ่งทางไปพี่ นี่ครึ่งทางบ้านน้องแล้วเหรอ บอก เดี๋ยวเราครึ่งเราครึ่งค่อนบนหน่อย ก็คนมันซื้อมาแพงอ่ะมันก็จะขาดทุนไงถ้าแบบขายถูกๆอ่ะนะ มันเล่นไม่ดีจริงครับ มันไม่เข้าแผนผมมากกว่าผมว่า แต่นักเตะเราก็เยอะจริง ที่ว่างมันไม่พอ rotation นะโอ้โหลูกชอมาดริดจะซื้ออีกแล้วครับ มึงจะซื้อทุกคนเลยปะนี่ฮะ มาดริดไม่ขายเว้ยจริงนี่กาวิโอครับตัวนี้ยิ่งมันจะแลกด้วยครับ จะแลกกับลูคิกซาซ่าลูคิก no กาวิโอเขาตัวจริงครับ เขา rotation ได้เว้ยแล้วแบบผมไม่ต้องการอ่ะจริง อันนี้เป็นดาวรุ่งนะที่เขาหามาอุ้ยไอตัวนี้ดี แต่ทำไมทรายตัวนี้ไม่ได้วะน่ะ มันมีเจ้าของอยู่แล้วเหรอว่าตัวนี้ทรายได้ อ๋อมันมีทีมอยู่แล้วฮะมันก็มีตัวที่พัฒนาได้อยู่นะ ตัวนี้พัฒนาได้แบดลี่ส่วนใหญ่แบบตัวดีๆมันมีทีมหมดแล้วอะ เฟลิกซ์มา